หลุดมามาไม่ตัว
ไอ้ไก่อยู่วงบ้านโดน
ดาวดาวอีบึงอีบึงมองนี่มองนี่
ซ้ำไปแล้วอ้ายผมซ้ำไปแล้ว
สวยบึงมีอีกตัววะอีกตัววะ ซอมึงฟังพูดเดี๋ยวนั่น นัดนัดอันห้อยตีน
เฮ้ยตรงนี้มีตัวครับ
Double kill. Triple kill.
ศพกับบักอีกเด้อของข่อยนะสกินกล้องศพบักอีกแล้วกู ไปเล่นวงหลด ดาววะ
บ้านแอลเจ็บหนักอ้ายบ้านแอลนี่แล่นลงไปบ้านแอลเจ็บแห้งเลย
ดาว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 
Quadra kill.
อยู่ตู้เนี่ยมันเนี่ยมังตู้เนี่ย ใช่ได้หลังไอ้วอเหลือป่ะเนี่ย
หลังหลังวงยิงครับหลังวงหลังวง
หลังมาครับหลังมา
เก็ตเก็ตหลังสองอาหารเด้อสองอาหารนะ
อยู่หลังไอ้วอลก็มี อยู่หลังไอ้วอลก็มีครับข้างล่าง
อ๋อ โอ้ขันเอ็มหกศูนย์กูมึงตายได้โดนระบอกนี่
เหลือหลังเหลือข้างหลังครับ
ตรงนี้ป่ะตรงนี้ป่ะ
มีคนมีคนดีดไปแล้ว
บางไฟแสนมานี่ บางนี่ก็รวยได้บักฮะ ไปค่อยไปฮะ หมาเห่าหมาเห่านะหมาเห่านะตอนนี้ ไปดักพุ่นก่อนฮะเออโชว์สเต็ปฝีมือ
อ้ายอยู่ตู้
ฝีไม้ลายมือให้เมียเขาได้เห็น
ไม่มีตัวนี้
บักบักดีดไปเจ็บคักบักห้านั่น เอ้า
กำลังเข้าไปหาอ้ายอ้าย หลังอ้ายใกล้หลังขวามืออ้าย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง หมอยว่าสมดาวหนึ่งดันไปห้อง ดันไป
Ako minakusong kaning kanong minaneti Tugkakatasomi hari menekasot Lehau lehau lehang mereka rangka rangka kemana ajaran.
โอ้สามตัวครับสามตัวสามตัวเออตาหนึ่งเหลือตัวเดียวครับ
Dominating.
ฟังพูดกับดาวนึงฟังอันสองสี่ศูนย์นั่นดาวอยู่นะ
อุ้ยมามันมาอีกครับ อีกสองตัวตรงนี้ครับ
แตกครับแตกแตกแตก
Page.
เหลือตัวนะครับ
โอ้เหรียญห้าพันสี่
พบศัตรูแล้ว
ยุ่นมองไอ้มาร์กแดงข้างหน้าเลย
โอเคครับ
นี่กูอยู่กกเผาเลยกกเผาดาว
เราขึ้นข้างบนก่อนไหมอ่ะ
ขึ้นเลยขึ้นเลยสวยมันกำลังแหลนขึ้นเนินเห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยมันอยู่ฝั่งนี้หมดเลย
พบศัตรูแล้ว
เออ
เอามันชุบกันได้เหรอ
อยู่ทางนี้ครับ
พบศัตรูแล้ว
มันอยู่ใต้ตีนนี่ใต้ตีนนี่ตัวหนึ่งเนี่ยมีแต่ระเบิดนี่มา
มาแล้วครับดันมาแล้วดาวครับใต้ตีนดาว
Killing spree.
อ่าเหลือตัวเดียว
Killing spree.
อืมจะจื้อเท่านั้นนะมันติดซ้ำได้มันติดซ้ำได้หรอเว้ย Isn't it from how yes I get from ฟ้ามันมันก็พอยิงได้อยู่แต่ว่ามันก็มันก็สู้ เอ็ม หกสิบ ข่อยว่าได้ปะ